สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับ เจอกันทุก2ทุ่มบนช่อง YouTube นะครับ พอดีวันนี้พี่กำลังจะแพ็คของส่งคุณลูกค้าที่บ่อพลอยกาญจนบุรีเลยเอาตัวจริงมาให้ดูอีกเรือนหนึ่งนะครับ พอดีพี่คุณลูกค้าสาวเนี่ยก็จะซื้อฝากให้พี่ทหารนะครับ ก็เลยมาปรึกษาพี่อยากได้เป็นสี่เหลี่ยมครับ ก็เลยมาปรึกษาคุยกัน พี่แนะนำก่อนเลยว่าไม่เอาเป็นสายเหล็กนะเพราะสายเหล็กใส่ลุยคงไม่ work ก็ละเอาเป็นสายยางดีกว่านะครับ แล้วพี่เขาข้อมือไม่ใหญ่นะครับ ก็เลือกกันอยู่ 3-4 แบบนะครับ พี่ก็แนะนำว่าสีดำโทนดำๆเนี่ยดีแล้วครับใส่ง่ายไม่ต้องรักษาเยอะใส่ลุยๆคือเวลาลูกค้ามาซื้อที่เนี่ยมาสั่งเนี่ยพี่มาจะถ้าคุยได้พี่จะคุยอย่างนี้ก่อนเลยนะจะได้แบบหา choice ที่มันลงตัวที่สุดเท่าที่มันจะลงได้นะครับจะได้ถูกใจทั้งคนให้และคนรับนะครับผมก็เลยมาจบที่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็น Black Edition สีดำนะครับ เนี่ยครับเป็น Casio นะครับสเปคที่แนะนำคือกันน้ำได้ 50 เมตร มีไฟนะคือบางทีพี่เขาอยู่ในป่าอะไรเงี้ยกดแล้วก็ไฟติดนะครับที่หน้าปัด แบตอยู่ได้ค่อนข้างนานนะครับ หลายปีเหมือนกันนะครับ สายยางเรซินสีดำนะครับ ตัวเรือนเบาเนี่ยเหมาะสำหรับฝึกไปอยู่กับในเขาเรียกอะไรออกภาคสนามอ่ะนะไม่ต้องให้มันหนักมากรำคาญนะครับ ใส่ลุยๆจนทนนะครับเนี่ยดูก่อน งานมาตรฐานเลยครับ เพราะเป็นสินค้าใหม่ของแท้ประกันศูนย์ CMG เลยครับ พร้อมกล่องคู่มือแล้วก็ใบรับประกันศูนย์มาครบๆ ขนาดประมาณนะ4เซนนิดๆคูณ3เซนนิดๆประมาณนี้คือไม่ใหญ่มากเหมาะคนข้อมือกลางๆทั่วๆไป ถ้ามือใหญ่นะก็ยังพอใส่ได้นะ เพราะว่าสายมันยาวไงนะครับผมเนี่ยใส่แบบไม่ต้องรักษาเยอะหรือบางทีเด็กๆที่เริ่มมีเนื้อมือหน่อยอ่ะสัก 12 13 14 มีเนื้อมือหน่อยเนี่ยใส่ได้นะสีดำหรือผู้หญิงบางคนก็ชอบนะสไตล์แบบนี้นะครับใส่ลุยๆได้นะครับใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่อะไรเงี้ยใส่ออกภาคสนามได้หมดนะครับแนะนำนะครับในราคาเบาๆตัวนี้น่าสนใจมาก สนใจทักมาใน LINE นะครับที่แบงบนหรือเบอร์โทร add จากเบอร์โทรก็ได้ หรือโทรมาปรึกษาได้นะครับ ถ้าทำไม่ถูกนะครับ ขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผม สวัสดีครับ